จะมีอยู่สองปุ่ม
ครับ
ครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดรีโมท
ครับ
อ่า อันนี้มันเป็นสีเขียว
อา
อ่า อันนี้คือมันเปิดการใช้งานแล้ว
อ๋อ
อ่า แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีแดง อันนี้คือการปิดการใช้งาน
ปิดรีโมตเลยเหรอคือสตาร์ตไม่ได้เลยอ๋อ
ใช่ ใช่
ครับ
ก็คือสตาร์ทรถหรือว่าทำอะไรกับรถไม่ได้เลย
ครับ
นอกจากมันเป็นสีเขียวเท่านั้น
ครับ
อ่าถ้าเป็นสีเขียวเรากดหรือว่าทำอะไรกับรถสามารถทำได้หมดเลย
โอเค ครับ
อ่าอันที่สองก็จะเป็นปุ่มสัญญาณการขโมยกับหารถ
ครับ ครับ
ในปุ่มเดียวกัน อันนี้กดค้าง อันนี้กดปล่อย
ครับ
ครับ กด
โอเคครับ
อ่าอันนี้สัญญาณการขโมยตัวนี้ก็จะขึ้น
ครับ
ที่ตัวรถ
ครับ
ก็จะเป็นสีแดง
ครับ
กระพริบเวลาของมาโดนรถเราของก็จะดัง
อ๋อ ครับ
อ่า กดจากตัวนี้ได้ไหมได้
กดเพื่อดับ
ดับใช่
ครับ
แต่ถามว่าสัญญาณการขโมยก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม
ครับ
อ่า เวลาเขามาโดนรถเราก็จะดัง
อ๋อ โอเคแล้วอย่างงี้ก็คือสตาร์ตไม่ได้
อ่า ใช่
ถ้าไม่มีกุญแจคือสตาร์ตไม่ได้เลยครับ
ใช่คือไม่มีไม่มีตัวนี้
ครับ
ไม่สามารถชาร์จได้
ครับ
ชาร์จได้เลย หรือว่าทำอะไรกับรถได้เลย
ครับ
อ่า แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวนี้อยู่ใกล้ๆ
แล้วไอ้ครับ ครับ
สามารถทำอะไรกับรถได้หมดทุกอย่าง
ครับ ไอ้ตัวที่ขันเนี่ยครับพี่ มันคือยังไงนะครับ?
ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดเบาะฉุกเฉิน เวลารีโมทหาย
ครับ
เวลารีโมทหาย หรือว่าอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ทำอะไรรถไม่ได้ รถล็อกคอนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะใช้วิธีคือใช้ไม้ตัวนี้
ครับ
ก็คือมาที่ข้าง
ครับ
อ่า แล้วตัวนี้มันจะเป็นสไลด์
ครับ
ใช้นิ้วโป้งสไลด์ออกมา
อ๋อ ครับ
อ่า แล้วก็เปิดฝาเราใช้ไม้ตัวนี้ เดี๋ยวก็จะเดินมา
อ๋อ เวลาเปิดเบาะเปิดจากตรงนี้ ใช้หมายหมายถึงว่าใช้ฉุกเฉินอะนะครับ
ใช่ถ้าถ้าถ้า ใช่ฉุกเฉินในยามที่ว่ารีโมทหายหรือว่าอะไร
โอเค ครับ
อ่า เราก็กดลงนิ้วโป้งกดลง
ครับ
ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้น
ครับ
อ่า เนี่ยจะยกได้
อ๋อ โอเค
ใช่
อา
แต่เวลาเรากดลงแล้ว ควรที่จะเอาขึ้นด้วย
อืม ครับ
เพราะว่ามันจะอยู่ในล็อกของมัน
ครับ
ถ้าพี่ไม่เอาขึ้นปุ๊บ มันจะปิดต่อไม่ได้
อ๋อ ครับ
อ่า
อา คือตรงนี้มันไม่มีลานสปริง คือเราเราต้องดันเองใช่ไหมอ๋อ
ใช่ไม่ใช่
เหมือน เหมือนสมัยก่อนที่มัน มันมีปิดเปิดไอ้ Key Shutter
ใช่มีติด ใช่ครับ
ครับ
จะประมาณนี้
แล้วอย่างงี้ไอ้ใน ใน ในตัวกุญแจมันมีแม่เหล็กไหมพี่
มีครับ
คือคนอื่นขันไม่ได้ถูกไหม?
ไม่ได้เอาของคันอื่นมามันไม่ได้เลยมันจะเป็นรหัสของมันโดยเฉพาะ
โอเค อ๋อ ครับ
อ่า
อ๋อ โอเคอย่างงั้นก็ดีครับ
รหัสของมันก็จะเป็นโดยเฉพาะเลย
เพราะว่าจะได้ไม่แบบเผื่อไปจอดที่ไหนไม่
ไม่ต้องกลัว
ไม่ ไม่ต้องกลัวเนาะโอเคครับ
ไม่ต้องกลัวใช่ครับ
ครับ
นอกจากเขาจะมีวิธีที่ทำให้มันแบบไอ้นี่ได้จริงๆ
อ๋อ ครับ
ใช่แต่ถามว่าทำก็ใช้เวลาได้แบบโอ้ต้องเก่งจริงๆอะ
ครับ ครับ
ขนาดพวกผมรื้อกันยังไม่ได้เลย
อ๋อ ครับ
อย่างน้อยเป็นชั่วโมงใช่ครับ
ครับ แล้วอันนี้มันมีไอ้ตัวที่ว่าใส่ ใส่รหัสเวลาสตาร์ตด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าเวลาลืม
ใช่ครับก็จะเป็นจะเป็นฉุกเฉิน
ลืมกุญแจ ครับครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปเรียนรู้ในคู่มืออีกทีหนึ่ง
โอเค ได้ครับครับ
อ่า เวลาเราจะทำอะไรกับรถก็คือต้องสัมผัสไปที่ตัวนี้
ครับ
อ่าหนึ่งที
ครับ
อ่า ตัวนี้ลูกกุญแจก็จะขึ้น
ครับ
เราจะสามารถทำได้เลยหนึ่ง
ครับ
อันนี้เวลาเราเปิดปุ๊บเนี่ยหน้าจอก็จะขึ้นโชว์หมดเลย เอ บี เอ บี เอส
ครับ
อ่า ตรงนี้ก็จะขึ้นโชว์หมดทุกอย่าง
ครับ
ใช่ก็คือกำซ้ายสตาร์ทได้เท่านั้นกำขวาไม่ติด
ครับ โอเคครับ
คือกำซ้ายแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย
ครับ
ใช่
ส่วนตัวนี้ถ้ากำซ้ายกำหน้าจะกำด้วยไหมครับ ข้างหน้าเบรกด้วยไหมครับ?
อ่ามันเป็น combine
ครับ
ใช่
ครับ
มันเป็น combine ตัวนี้จะเป็น เอ บี เอส
ครับ
อ่าอันนี้จะไม่สามารถล็อกได้เลย
ครับ
อ่า
เอ บี เอส เฉพาะหน้า
ใช่ครับ เอบี เอสเฉพาะหน้า
ครับ ครับ
อะไร
ครับ
เอ บี เอส ตัวนี้เวลาพี่ขี่ไป แล้วประมาณสิบออกไปยังไม่ถึงนี่เลยยังไม่หลุดตรงนี้เลย
ครับ
ก็เอ
ครับ
บี เอส ตัวนี้ก็จะดับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่ดับตัวนี้มีปัญหา
ครับ
อ่า หรือว่าเวลาพี่เปิดมาปุ๊บพี่ขี่พี่จะใช้ใช้รถพี่ก็ดูสังเกตได้เลย
ครับ
จะขึ้นแบบนี้เลย อ่า แล้วมันก็ค่อยๆหาย
ครับ ครับ
แล้วพี่ขี่ปุ๊บหน้าจอก็จะเหลือแค่ตัวนี้อย่างเดียว
ครับ
ตัวนี้ก็จะไม่ขึ้น นอกจากเป็นไฟเลี้ยว หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยถึงจะขึ้นใช่แต่ถ้าเกิดว่าขี่ไปปุ๊บมันมีไฟอะไรที่แบบมันขึ้นโชว์อ่ะอ่านั่นมีปัญหา
ครับ ครับ
แน่นอนใช่
โอเค
เวลาเปิดเบาะก็ปิดลงมาที่ซีท
ครับ
นี่เปิดซีท
โอเคครับ
ล็อก
ครับ
แล้วก็กด
ครับ
ในเวลาที่เรามีรีโมท
ครับ
อ่าน้ำมันอยู่นี่
ครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวถอดหัวเทียน
ครับ
ครับจะเป็นไขควง อันนี้ก็จะมีตัวที่เราจะเช็คน้ำยาหม้อน้ำ
ครับ
เราก็ใช้จากตัวนี้ได้เลยกดลงไป
อ๋อครับ
แล้วก็ แงะขึ้นมา
ตัวเก่าต้องดูจากข้างล่างเนาะ อันนี้มีจากข้างบนครับ
ใช่ครับ ใช่แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นอยู่ข้างบน
ครับ
เราก็ดูจากสังเกตจากตัวนี้ได้เลย
โอเคครับ
อ่า
ครับ
ว่ามันอยู่ในระดับไหน
ก็คือไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่าง
ใช่ ไม่ให้ต่ำกว่าตัวนี้
ครับ โอเค
ครับตัวนี้ก็จะง่ายหน่อย
ครับ
บางคนเนี่ยเป็นรุ่นเก่าก็ต้องก้มลงไปดู
ครับ
อ่าแต่ตัวนี้ก็จะง่าย แล้วก็ใส่ตามล็อก
ครับ
น่าจะประมาณนี้
ครับ โอเค ส่วนการดูแลก็ไม่มีอะไรปกติทั่วไปรถ Automatic
ใช่ครับก็คือเข้าเช็คระยะหรือว่าอะไร
ครับ ครับ
ถ้ามันมีปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็โทรมาสอบถามได้เลยว่า
ครับ
อ่ามันขึ้นอย่างนี้รถมีอาการเป็นแบบ อ่าเสียงดังหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถโทรมาหรือว่าที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถเข้ามาได้เลย
ครับ
ใช่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี
ครับ อ๋อ มี ยู เอส บี ข้างในครับ
ใช่อันนี้ก็แค่สัมผัสไปเฉยๆก็จะเป็น
โอเคครับ ครับ
ยู เอส บี แล้ว
ครับ
อ่าจากเมื่อก่อนที่เป็น Type C ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี
อ๋อ ครับ
อ่า ก็สัมผัสแค่นี้เอง
โอเคครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ ครับ